วิธีการติดตั้ง hashcat นะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่เว็บไซต์ hashcat.net/hashcat นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะ ที่เป็น hashcat library นะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วเนาะก็กดปุ่มดาวน์โหลดไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะดาวน์โหลดให้ดูเนาะ ก็รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็เปิดด้วยโฟลเดอร์แล้วกันนะ แล้วผมก็จะ แตกไฟล์ไปที่ตัว drive C แล้วกันนะครับ ผมก็จะลากลงมาเลยนะครับ จากนั้นก็เข้าไป ข้างในโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ ทุกคนอาจจะ พิมพ์คำว่า cmd ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเปิดตัว cmd ขึ้นมาให้นะครับ หรือว่า terminal ขึ้นมาให้นะ หรือว่าทุกคนจะคลิกขวาแล้วก็ open in terminal ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่า ถ้าเกิดใครใช้ Windows 10 นะครับ ก็ต้องกด Shift นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก open PowerShell ตรงนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ทุกคนก็ลอง test ดูเนาะ ก็พิมพ์คำว่า hashcat นะครับ hashcat นะครับ อันนี้ผมกดแท็บไปเนาะ ก็ hashcat.exe นะครับ แล้วก็ --help ดูนะครับว่ามันใช้งานได้ไหม ก็ถ้าขึ้น คำว่าแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วแหละ แต่เดี๋ยวผมจะรอให้มัน help ขึ้นมา โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น help ทั้งหมดนะครับ ก็คือ option ทั้งหมดที่ hashcat ทำได้นะครับ ก็เดี๋ยวเลื่อนไปดูด้านบนแล้วกันนะ ก็ มี option ต่างๆ มากมายนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูหลักๆก่อนแล้วกันนะครับ hash mode นะครับ ก็คือตัว hash นะครับ ทั้งหมดที่ hashcat สามารถ crack ได้เนาะ ก็จะเป็นพวก MD5 SHA อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่า MD5 ที่มันมี salt นะครับ ผสม salt เข้าไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ หรือว่าอัลกอริทึมอื่นๆ HMAC นะ ก็อันนี้ก็ทำได้เนาะ หรือว่าเป็นพวกไฟล์ PDF ไหมนะครับ AES ไหมนะครับ อันนี้พวก encryption นะครับ ก็สามารถถอดออกได้เหมือนกันเนาะ หรือว่าเป็นตระกูลพวก Wi-Fi นะครับ เกี่ยวกับ Network Protocol นะครับ หรือว่าพวกเกี่ยวกับไฟล์hash ของ OS ต่างๆนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นของ Windows อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็นพวก iPhone Passcode ไหมนะครับ หรือพวกตระกูลพวก Database นะครับ Database Server นะ เป็น Postgres SQL Server นะครับ MongoDB อะไรเงี้ย Oracle นะครับ MySQL นะครับ หรือว่าเป็นJSON Web Token เนี่ยนะ ผมหาก่อน อยู่ตรงไหนนะ อันนี้เป็นตระกูลพวก PDF เนาะเป็น Document นะครับ เป็น Microsoft นะครับ เป็นตระกูลพวก Password Manager นะครับ ก็จะมี One Password นะครับ หรือว่าเป็น LastPass KeePass อะไรเงี้ยนะครับ พวกตระกูล zip file นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ gzip นะครับ หรือว่าพวก WinRAR นะครับ ก็ WinZip อะไรพวกนี้ก็ได้ ผมยังหา JWT ไม่เจอนะ <laughs> อยู่ตรงไหนไม่รู้ จริงๆมันมีนะ มันอยู่ในนี้แหละ ผมอาจจะ มันน่าจะจัดอยู่ในหมวดของ hash หรือเปล่านะ เอาเป็นว่าผมหาไม่เจอนะ เดี๋ยวผมพาไปดูที่เว็บไซต์แล้วกัน ก็กดไปที่วิกินะครับ แล้วก็ hashcat นะ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นผมก็สามารถที่จะพิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับ JWT นะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม JWT JSON Web Token นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ทีนี้กลับมาดูที่ Terminal ต่อนะครับ ก็มาดูฟีเจอร์หลักๆเนาะ ตัวต่อมานะครับก็คือ Attack Mode นะครับ ก็จะเป็นการ option 0นี่ก็คือใช้ตาม word list นะครับ ตามที่เรามีเลยนะครับโหมดที่1นะครับ ก็จะเป็นการ combination นะครับ ก็คือการเอา word 2 ที่นะครับ2แหล่งมารวมกันนั่นเองนะครับโหมดที่ 3 นะครับก็คือโหมด brute force นะครับ ก็คือเดามันทุกความเป็นไปได้เลยนั่นเองนะครับ6นี่ก็คือ hybrid นะครับ ระหว่าง word list กับ mask นะครับ7นะครับก็ระหว่าง mask กับ word list นะครับ อันนี้ association นะครับ ก็เรื่องของ role based นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ต้องไปอ่าน doc อีกทีหนึ่งนะครับ Charset นะครับก็คือเกี่ยวกับ mask นะครับนะแล้วก็เลือกได้นะครับว่าจะ brute force ด้วยแบบไหนนะครับ CPU หรือว่า GPU หรือว่า FPGA นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น example ตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับในตอนที่สอนการติดตั้งก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.